คือเบิ่งได้เด้อ คือยิงแน่ นี่ท่านผู้ชมโอ้คักหลายรถนี่ โอ้ตัวนี่ผมขอบใจหลายๆตามเข้า เป็นรูปภาพบรรยากาศที่น่าฮักเลยนี่เลยเนาะ และก็ความประทับใจ โอ้บ้านท่าโค้ง โอ้ท่าโค้งเมือง ไม้ที่เพิ่นเอาห้องนะ เมื่อกี้นี่เห็นเขาเจ้าไปซ่อนลูกฮวกแหละ อันนี้ก็ขั้นบกคว่ำไว้นี่ก็เปียกเนาะตามเข้าบ่ได้อีก ตาตา ได้ป่ะ เบิร์น ตะเบิร์นป่ะ ยังน่ะ ฮะ ลูกหัว ใช่ นี่ ไปซ่อน นี่ท่านผู้ชมไปซ่อนลูกอันนี้เมื่อตาจ้าป่ะ ตาจ้า อันไหนเด้เบิร์น คือเบิ่งได้เด้อ คือยิงแน่ นี่ท่านผู้ชม บ่ฮู้ว่าลูกอีสานอันนี้ มาไปซ่อนเอ้ยกับน้องไอ้กับน้องนั่นนี่เนาะ โห กำลังมือโห มาแต่หาซ่อนท่านผู้ชม ในระหว่างเส้นทางการเดินทางนี่แหละ คักเนาะ โอ้กักเนาะรถเนาะ เบิ่งแน่ เบิ่งรถแน่ โอ้คักหลายรถนี่ รถเจ้าบ่ ขายบ่ ฮะ เจ๊บ่ มาแล้วนี่ จักพัน <laughs> คักนี่เจ้าเฮ็ดนะเอาตีรถเฮ็ดเนาะเฮ็ดเป็นรถ รถไถแต่ว่ามีคาน ผู้เอายูลิ้นในชนบทท่านผู้ชมถ้าบ่มาแบบนี้เฮา จะบ่เห็นวิถีชีวิตของเขาเจ้าอันนั้นเมื่อตาจ้าบ่ <laughs> นี่ท่านผู้ชมสองไอ้น้องได้เห็นได้เนาะ กำลังหาอยู่หากิน เมื่อ สู่พ่อสู่แม่หรือว่าสู่ครอบครัวกินท่านผู้ชม นี่คือวิถีชีวิตของเขาเจ้าในเส้นทางระหว่างเส้นทางที่ประตุกเดินทางมานี่เนาะเห็นเด็กน้อยในชนบทนี่อันนี้คือ ภูผาป่าไม้เนาะบรรทุกเดินทางมาก็จะฮอดผาบังแล้วเนาะก็ได้มาพบกับธรรมชาติอันสวยสดงดงามแล้วก็มืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่แนมไปเราจะเห็นธรรมชาติขุนเขาน้อยใหญ่ เลี้ยงรายเลยอยู่ในชนบทนี่เนาะ สิไปไสนี่ฮะ ฮะ หาหน่อไม้ เจาะบังบ่ชั่วบัง ไปกับน้องบ่ นี่ท่านผู้ชมบางคนถ้าผู้ชายก็ไปหาหน่อไม้บางคนผู้หญิงก็ไปหาหน่อไม้หรือว่า ถ้าเป็น บางคนก็ถ้าผู้หญิงก็ไปซ่อนปูซ่อนปลาก็ได้กับอ้ายกับเอื้อยไปแบบนั้นเนาะอันนี้คือวิถีชีวิต ของเขาเจ้าแท้ๆที่บรรทุกพาท่านผู้ชมมาตามติดนะท่านผู้ชมในระหว่างเส้นทางการเดินทางท่านผู้ชมมาฮอดหมู่บ้านแห่งหนึ่งใน ชนบทลาวบรรทุกเลยมาแวะถ่ายเนาะรูปภาพบรรยากาศในหมู่บ้านอันนี้กำลังจะเมื่อเฮ็ดกินแม่นบ่ นี่ เพิ่นเอาเมื่อ ตะจ้าเนาะนี่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลย หมู่บ้านที่ว่าเต็มเปี่ยมไปด้วย ขุนเขาน้อยใหญ่เนาะเห็น ทางในเพิ่นกำลัง ฟัดเข้าหรือว่าตำเข้าอยู่ท่านผู้ชมก็เลยว่าสิแวะเข้าไป สัมภาษณ์ผู้ชายตำเข้า โอ้ <laughs> มาหลายแท้เนาะ <laughs> สบายดี โอ้กำลังเฮ็ดหยังอยู่นี่ โดยสบายดี <laughs> โอ้ อ้าวมีฮอดผู้ชายตามเข้าเนาะมื้อนี้เนาะ ผู้หญิงวะ <laughs> ผู้หญิงเฮ็ดผู้ชายผู้ชายเฮ็ดผู้หญิง ตามเข้าแทนเมียบ่
เนี่ย
โอ้เมียเป็นหยัง เมียบ่สบาย
ไป เสีย
เมียโอ้เมียไปเสียหญ้า ผัวก็เลยตามเข้าแทน โอ้ตั้งดุเว้ยหายากเด้อเห็นผู้ชายตามเข้าพัดเข้านี่ โอ้ยากเลยท่านผู้ชมเอ้ย มาเห็นมาเจอ อ้ายเพิ่นกำลังตำเข้า กำลังฟัดเข้าอยู่เลยนี่ผู้
ว่าพอเนี่ยคนไทยมุชิโกนนะ
ผู้ไทยบ่เจ้าอ่ะ
ไทยชิโกน
ผู้ไทยสิปูนมาเอาเมียอยู่พี่
แม่น
อยู่บ้านใด
บ้านตะโคงเมืองชิโกน
โอ้บ้านท่าโค้ง โอ้ท่าโค้งเมืองเซปูนมาได้เมียอยู่พี่ สมพ่อแล้วแพงเมียนี่ <laughs> คนผู้ไทยนี่แพงเมียเด้ เนาะ
แม่น
มาเจอเพิ่นเนาะกำลัง ตำเข้าหมายความว่าเป็นคนชนเผ่าผู้ไทยเนาะแล้วลุ่มเฮาทางลุ่มพูนและบ้านท่าโค้งพุ่นแหละเนาะหลายคนก็อาจจะได้คุ้นเคยหรือว่าฮู้ดีเนาะมาทางนี้เมียเพิ่นกำลังไปเสียหญ้าเนาะผัวอยู่เฮือนก็ตำเข้า ท่าเนาะ บ่มีลูกสาวบ่จึงได้ตำนี่
ลูกสาว จ้างน้อยลูกสาว
โอ้ลูกสาวยังน้อยอยู่ โอ้ลูกสาวเพิ่นยังน้อยอยู่เพิ่นก็เลยต้องได้ตำเข้าเองเนาะนี่ป้า ตั้งเก่งเนาะอายเนาะ เจ้าเนาะ ตำเข้าก็เป็น เนมาเฮ็ดปึกปึกปึกอยู่โอ้คิดว่าผู้หญิง แม่นะผู้ชายป๊อด ส่งกระบุงนี่เลยบ่เจ้าตำนะ
แม่น่ะ
อ๋อ กะว่าให้กุ้มเป็นทิศผมบ่นี่
เป็นทิศนะ
ตำให้เรื่องกุ้มเป็นทิศ
เป็นประเทศ
นี่โอ้เก่งหลายเก่งหลายอันนี้คือหัวคิดท่านผู้ชมเนาะตำซองบุงให้กุ้มทิศหนึ่ง เนาะอันนี้คือหัวคิดของเพื่อน เนาะบางคนนี่ตำ ตอนเช้าตำตอนแรกตำแต่คือ พ่อเพิ่นนี่เพิ่นมีแนวคิด ดีก็คือตำเทื่อหนึ่งให้มันกุ้มเลยเนาะ
แม่น่ะ
ให้มันกุ้มให้มันกลางมาเลยอันนี้คือหัวคิดของเพิ่นเนาะ การตำข้าวก็คือการกระโทกเอาเปลือกออกเนาะเฮ็ดให้มีอยู่มีกินเนาะ วิถีชีวิตของเพิ่นกินข้าวอันนี้เลย เฮ็ดให้แข็งแรงได้ กินข้าวนี่ ถือแบบน่าประทับใจหลายเนาะใครได้เป็นผัวเป็นเมียเป็นครอบเป็นครัวนี่ก็ถือว่า ฮักผัวขนาดแล้วนี่ <laughs> ฟัดเข้าก็เป็นหายากเด้อขนาดข้อยยังฟัดบ่เป็นคือเจ้าได้นี่ หายากแล้ว <laughs> ผู้ชายสิฟัดเข้านี่ จบอหลีโซงกระบุงท่านผู้ชม ถ้าเฮาบ่มาจังซี่เฮาก็จะบ่เห็นเนาะ อันนี้มาเฮาเห็นแสดงว่าเจ้าตำตลอดเนาะไอ้เนาะ
ตำตลอดเลย
เมียบ่สอนให้หรือว่าไผสอนให้จึงเป็นทำ
ตำเองแหละ
ตำเอง ตำแต่น้อยพุ่นบ่
ตำแต่น้อยมาแล้ว
โอ้แสดงว่าเคยตำแต่น้อย ใหญ่มากก็เลยเกิดความชินเคย อันนี้จะเอาไปเกลือหมูอีกบ่นี่
เกลือหมู
โอ้เลี้ยงหมูอีกเนาะ คักหลายคักหลายหัวคิดของเพิ่นบ่ธรรมดา
เกลือไก่
เกลือหมูเกลือไก่
แม่น่ะ
ได้หลายแนวได้หลายแนว เนาะ เจมาลีเจมารวย ได้หมดเนาะอันนี้เพิ่นว่า อูมโดยบ่นี่ ภาษาบรูเฮาเนาะ อูมโดย อูมโดย ฟัดเข้าถ้าตำเข้าแล้วแม่นเมียงวะ กรอบ่ กอโดย นี่อันนี้คือศัพท์ของชนเผ่าบรูอันนี้แหละโคกบูฮานดั้งเดิมแต่ก่อนเลย เนาะถ้าตะกี้แต่ก่อนเฮาบ่มี
เขาเยี่ยมตะกี้เลย
โคกเหยียบนะบ่ โอ้เขาเอิ้นโคกมอง โคกมองทางนี้บ่มีบ่ โอ้ ทางนี้บ่มีผู้เฮ็ดเนาะ คิดว่าเจ้าของเฮือนบ่แม่นเนาะเจ้าของเฮือนอยู่พี่
เออ
<laughs> โอ้อันนี้เอาไม้ยังไปเฮ็ดนี่
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่เนาะ นี่ท่านผู้ชมอันนี้เฮามาเฮาจึงเห็นได้วิถีชีวิตของขออนุญาตถ่ายเด้อพ่อเด้อ
โดย
นี่อันนี้วิถีชีวิตของเพิ่นเนาะเฮือนแบบดั้งเดิมเลยถ้าเฮามาเขตชนบทเฮาจะได้เห็นวิถีชีวิตแบบพื้นบ้านดั้งเดิมคือจังซี่เลย เนาะ แบบดั้งเดิมคือจังซี่เนาะแต่ก่อนแห้งเต็กเนาะเฮือนนี่มุงหญ้าหรือว่ามุงไม้เนาะ มุงหญ้ามุงไม้เดี๋ยวนี้มีสังกะสีเนี่ยแล้ว
นี่ก็บ่มัน
โดยอากาศยามนี้ฝนตกตลอดบ่
ฝนตกตลอดอยู่ดิ
ตกตลอดเลยยามนี้หาอยู่หากินอะไรพ่อ
อย่างนี้จะกินอันนั้นแหละ
กินยัง
หาตามมาเก็บตามนั่น
หาปูหาปลา
นั่นแหละ
นี่แหละเนาะ เซ่อยู่ห้วยได้นี่ ห้วยตามนี้แหละ มีอยู่บ่ห้วยใหญ่เซ่ใหญ่แถวนี้ พอได้กินเนาะ คันได้ไปก็ได้คันดุแล้วพอได้กิน กับมีอย่างอีกเด็กน้อยมันไปหาหน่อไม้บ่ จั่วอาบังนั่นยามนี่เนาะ จั่วอาบังเนาะ
เสียบางก็ อาต้องนึงก่อน
<laughs> ยามนี้เสียยาให้
มักสลีขึ้น
โอ้ยได้แล้วขอบใจหลายๆปอตัวนี่ขอบใจหลายๆเอาเลยได้แล้ว นี่ท่านผู้ชมนี่เจ้ามีน้ำใจเอามักสลีให้เนาะฟักหนึ่งแต่บรรทุกบ่เอาแหละเพราะว่าเฮาเห็นความมีน้ำใจของเขาเจ้านี่ก็ถือว่าดีสุดละเนาะเฮาจะบ่กินของเขาเจ้าเพราะว่าอีตนลูกเขาเจ้ายังหลายคนให้ลูกให้เต้ากินดีกว่า <laughs> เฮาได้แล้วเฮาบ่เป็นหยังอันนี้คือความมีน้ำใจของ ชนเผ่าบรูในชนบทลาวท่านผู้ชมเนาะ ความมีน้ำอกน้ำใจได้เนาะกำลังมาแต่ให้แต่สวนบ่อันนี้
มาแต่เก็บอันนั้นเก็บมะเขือ
อ๋อเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังแม่กำลังเฮ็ดหยังอยู่ในนั้นเฮ็ดกินบ่
ต้ม อันมักสลี
ต้มมักสลี มาแต่เก็บมักสลีกำลังต้มเนาะ ผักหลายเอ้าขอบใจหลายๆเด้อพอเด้อขอบใจหลายๆ โอ้ยฝนตกแล้วบัดนี้เดินทางยังบ่ฮอดเป้าหมายนี่ มาเบิ่งต่อเนาะทางลุ่มไปสัมภาษณ์พ่อเพิ่น ทางเทิงเนาะทางลุ่มนี้กำลัง หมดแฮงเลยเนาะไอ้เนาะ นี่ท่านผู้ชม เกิดมาหาก หาน้อยนักที่จะเห็นผู้ชายตำข้าวนะท่านผู้ชมเนาะนี่ <laughs> มานี่ได้เห็นผู้ชายตำข้าว เป็นรูปภาพบรรยากาศที่น่าฮักเลยนี่ได้เนาะ และก็ความประทับใจเนาะถ้าใครได้เป็น ผัวเป็น ครอบเป็นครัวก็ถือว่าโอ้ยโชคดีหลายเลยนี่เนาะเพราะว่าเพิ่น ตำข้าวแทนเมีย <laughs> ความเพิ่นดุเพิ่นมั่นนะผู้ชมเอ้ยตำเพิ่นบ่ได้แม่นได้ว่าตำสิตำให้ กลุ่มนำสองคาบสามคาบเพิ่นตำให้กลุ่มเป็นทิศผู้เพิ่นตำเนาะสองกระบุงเพิ่นว่า เวลาเพิ่นตำเนาะปุกปุกปุกเลยท่านผู้ชมเบิ่งเดี๋ยวบรรทุกจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งทางด้านพี่เตอร์ หมดเหือหมดแห้งเลยได้เนาะ ในการตำของเพิ่นนี่ ปึกปึกปึกเลย <laughs> นี่ ตำเทื่อนึงกุ้มเป็นทิศหน่อยเนาะ โอ้ยนี่แหละอีกทางค่อยไปซะได้น่ะได้ ฝนตกห้ามมีแล้วค่อยนี่
ไปทางไม่ใช่ไปใช้
ค่อยจะไปพาบังนี่แหละ
นี่ก็พะบังนี่
ใกล้เลยบ่นี่
พะบังนี่
นี่นะจุดสุ่มนี่นะ ค่อยจะไปจุดสุ่มนี่อันนี้บ้านยังสานี่
บ้านพะบัง
บ้านพาบังขึ้นกับพาบังคือกัน
พะบังกัน
ตัวนั้นน่ะบ้านพาบังใหญ่บ่ตัวนั้น
จุดชุม
จุดสุ่มเนาะนั่นแหละสิไปนั่นแหละเดี๋ยวนี้ ผู้ชายตำข้าว บ่ได้ธรรมดาเนาะ หาเบิ่งยากเด้อท่านผู้ชมเด้อ <laughs> ขอบใจได้เด้อ เอาให้แล้วไวๆ <laughs> ตำข้าวก็ได้ <laughs> ขอมาขอบใจเด้อพอเด้อ ไปเลาะอีกก่อน <laughs> ไปเลาะอีกก่อนโอ้น้ำสร้างแล้วนั่นเนาะ อันนี้น้ำสร้าง นี่เมื่อกี้นี่ไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะแล้วก็กำลังออกมาทางด้านนอกปู้เบิ่งฟืนนี่อันนี้คือการหาฟืนหาหลัวเนาะของเพิ่นเอาแต่ด้วนนี้ใหญ่มาโลดแล้วมาก้ายไว้อยู่ต้นห่มม่วงเนาะเพื่อไว้ดังเฮาสั้นจังซี่มันจะ แห้งเนาะแล้วเวลาเฮาไปดังมันก็สบายเนาะนี่เบิ่ง สัตว์เลี้ยงคนนี้นะผู้ชม ปล่อยตามหมู่บ้านนี้เลยเนาะ โดยที่ว่าเฮาบ่ต้องไปผูกไปมัดมัน มีแต่เฮาเลี้ยงเอา เนาะเพราะว่ายามนี้หน้าฝนเด้ ไผก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะ ก็ต้องได้เลี้ยงต้องได้เบิ่งช่วยกัน นี่เนาะอันนี้คือทำเลได้นี่ได้ของหมู่บ้านมีไฟฟ้าเลยนะท่านผู้ชมไหม สัญญาณโทรศัพท์ก็มีในหมู่บ้านนี่นะ เนาะเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ ท่ามกลาง หุบเขามีภูผาป่าไม้ แล้วก็ขุนเขาน้อยใหญ่ปุ๊เอาแนมไปไกลๆปุ๊เห็นหมดเขียวๆเขาเจ้าขึ้นไปเฮ็ดไร่อยู่เทิงภูนะความเก่งกล้าของเขาเจ้านี่บ่ได้ธรรมดาได้เนาะ สามารถเฮ็ดไร่อยู่เทิง ภูพุ่นได้เนาะ นี่ แล้วก็จะมีเฮือนหลังน้อยหลังใหญ่ปนเปกันไป ตามสาย ทางนี่แหละท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คือวิถีชีวิตของ ชาวลาว ในชนบทเนาะนี่ มากายมาประตูกสิเวแต่บ่ทันได้เวเทื่อเพราะนี้เป็นบ่อนที่เขาเจ้ากำลัง ซับฟาก บ้านสวน
โอ้ดีแม่งบ้านชวนของเจ้า
โอ้ บ้านสวนบ้านสวน โอ้สนใจนี่กำลังเฮ็ดหยังอันนี้ฮะ
โอ้ยเฮ็ดนั่นหาเฮือนแน่
เฮ็ดเฮือน
เลย
โอ้เฮ็ดเฮือนแบบว่าออกเฮือนใหม่บ่
เฮือนไม้ใช้เขาเขายานเขาได้ช่องชอบชามคอชอบเลยใช้นะฮัน้
โอ เล้าเข้า
เล่าเขาโดย
เฮ็ดเล้า
โดยโดย้
โอ นี่ท่านผู้ชมความสามัคคีของชาวบ้านเนาะทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
โด
เฮ็ดช่วยกัน
ย โดยโดย
เฮ็ดเล้าเข้า
โดย
เนาะเล้าเข้าภาษาบรูว่าเนี่ยนะภาษาบรู
เออแล้วโดย
แล้วโดย
เออแล้วโดย
แล้วโดยเนาะ
เออ
<laughs> แล้วโดยหรือว่าเล้าเข้าเนาะ
แล้วโดย เออ
เอาไม้ยังไม่เฮ็ดนี่แม่ ไม้เฮียบ่ไม่ซอด
มาเอามาเฮีย
ไม่เฮียเนาะ
โดย
สวยกันนะท่านผู้ชม อันนี้คือขั้นตอนเอามาจะให้แต่สวนพุ่นแล้วนี่
อืม
เนาะ เอามาเฮ็ด เล้าเพิ่นว่าเนาะ
แล้ว
มีทรายเฮ็ดเป็นหมดเนาะ
โดย
อันนี้เฮาลบคมมันเนาะบ่ให้มันบาดแม่นบ่
เออ
เบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นก่อนเบิ่งผู้ชายเฮ็ดก่อน
โดย
<laughs> อ่ะ นี่เนาะ โอ้คักเนาะ
เลย
สับจังซี่เลย นี่ คือขั้นตอนนี้ท่านผู้ชมนี่ โอ้ ตัวนี้เขาเฮ็ดฝาบ่ ตัวนี้เอาไปเฮ็ดฝามันบ่
เลย
โอ้ฝากั้งนี่เนาะฝากั้งเล้า คนก็ขึ้นไปนอนได้คันยังบ่เอาเล้ายังเข้ายังบ่ใส่เนาะ
เลย
มันยังบ่คาย <laughs> คันเอาเข้าใส่แล้วมันคายเนาะ
เลย
ขั้นตอนแรกต้องไปตัดไม้ก่อนเนาะ
เลยครับ
มาแล้วก็มาผ่า
เลย
เฮ็ดเป็นหมดท่านผู้ชมเนาะ หมายความว่าเราต้องได้ฟันเอา ข้อมันออกเอาตามันออกอีกแม่นบ่
เลย
อันนี้เราได้เซาะอีกบ่นี่
สะออก
เซาะเนาะ
สะออก
โอ้ฝนตกอีกบ่นี้เอ้าเฮ็ดเข้าไป <laughs> ฝนก็กำลังตกท่านผู้ชมเนาะนี่ เราตุกก็กำลังสัมภาษณ์เบิ่งชาวบ้านเนาะในฤดูกาลหรือว่ายามนี้ กำลังเฮ็ด เล้าไว้ใส่ข้าวในยามเดือน11 12จังน้อยนี่ประมาณเดือนต้นเดือน10หาเดือน11นี่ก็ต้องได้หูดข้าวเลยเนาะ
เลย
แม่นบ่แล้วก็ต้องได้หาเล้าบัดนี้เนาะ
เลย
หาเล้าหาเงีย แล้วก็สานติบข้าวสานกระด้งสานหยังเลยเนาะ ยามนี้เนาะเพื่อรับ ผลปลูกในยามเดือน11เดือน12นะผู้ชม นี่ พามาเบิ่งวิถีชีวิตแท้ๆเลยให้ลงเห็นลงเลิกให้เห็นเลยว่าชาวบ้านในชนบทโดยเฉพาะชนเผ่าบรูนี่ยามฤดูกาลนี่หรือว่ายามฝนนี่เพิ่นเฮ็ดหยัง เนาะอันนี้แม่นอาชีพหรือว่าเวียกหลักๆของเพิ่น เนาะ ทางนั้นเฮ็ดหยังล่ะตึงๆต่างๆอยู่นั่น
เฮ็ดเฮือน
โอ้ทางเฮ็ดเฮือน
เลย
ทางนี้เฮ็ดเล้า
เลย
<laughs> ฮะ เฮ็ดโตเก่งขนาดนั้นเนาะเจ้าก็ได้ เฮียนเนาะเฮียนเอาแม่นบ่ เฮียนนะพ่อนะแม่แล้วเนาะเบิ่งกับเจ้าเฮ็ดเนาะ เฮ็ดเป็น โอ้นี่
เริ่มแล้ว
เก่งนะกูเบิ่งฟันจน ไม้ที่เพิ่นเอาห้องนะ จน หมายความว่าจนกิ้ว <laughs> ความว่าเพิ่นเฮ็ดให้มันละเอียด บ่ธรรมดาท่านผู้ชมเนาะฟันหลายเฮ็ดหลายจนกิ้วลงเลย เนาะอันนี้คือวิถีชีวิตเพิ่นเลยนี่เพิ่นจะเอามาเฮ็ดเฮือนหลังนี้แหละ นี่ฝนกระตกท่านผู้ชมเอ้ย รถบรรทุกตาก รถไฟตากฝนแล้ว <laughs> โอ้ยอยู่กลางทางคุณ นี่ฝนตกแล้วท่านผู้ชมไปเนาะ เอาหลีก่อนมานี่ เนาะ อันนี้คือตู้ คือเถียงท่านผู้ชม เนาะ บอนที่เพิ่นจะเฮ็ด เล้านี่แหละ แต่ว่าเราต้องมาติดฝนตอนนี้ เนี่ย ติดฟ้าติดฝนโอ้ย รถจักรปะกลางอันนั้นเลยเนาะ น่าจะอันนั้นแหละป่านนี้ ฝนกระตกอีก <laughs> ตกตลอดนะฝนเนาะ
โอ้ก็คนมา
ฝนก็ตกตลอดเลย โอ้โหรถไฟตากฝนเลย <laughs> โอ้มาแถวนี้อากาศดีเนาะฝนตกตลอดเข้าคือสิงามเนาะ
โอ้งาม
งามเนาะ เฮ็ดนาบ่ทางนี้
โอ้ยไง
เฮ็ดให้บ่มีนาบ่
ก็ไม่น่า
ทางนี้บ่มีนา
เฮ็ดให้ทุกปีเลยอ่ะ
อยู่เทิงภูเพิ่นบ่
อยู่ทั้งภูเพียงกันนี้เขาให้นี่
ตามดินเพียงก็ได้
โน่
อยู่ภูก็ได้
ได้
นี่ท่านผู้ชม อันนี้คือ บ่อน เดินบ้านเดินเฮือนท่านผู้ชมมาบ่ตุกกำลังติดฝนไปบ่ได้จุดหมายการเดินทางมื้อนี้พูดแหละ ไกลๆบนเห็นหน่วยภูพูดแหละ อันนั้นคือบ่อนที่บ่ตุกจะไปเนาะ ตอนนี้รถตากฝนอยู่ ไปใส่บ่ได้หมวกกันน็อกก็ยันโอ้ยสงสัยเปียกแล้วหมวกกันน็อก เนาะเพราะว่าบ่ตุกพาไปในรถ หมวกกันน็อกก็เปียก เนาะ ทักซิว่าจังใดเดินทางมื้อนี้ถือว่าออก เฮือนออกซ่านก็ถือว่าติดฝนเลยพู ไปใส่บ่ได้เนาะ เพราะว่า มากับมาเจอกับพายุฝนลมเพราะว่าการออกจากบ้านจากเฮือนมาตกก็บ่ได้ เบิ่งพยากรณ์อากาศว่ามาจะเราจะเจอฝนหรือบ่แต่ว่ามาปุ๊บก็เจอฝนปั๊บเลยคือจังซี่แหละแต่เราก็ต้องได้พอฝนพอเซาอยู่เฮือนประชาชนก่อนเนาะหลังจากนั้นเราจึงจะค่อยเดินทางต่อหลังจากที่ว่าฝนตกเซาแต่เบิ่งจาก การ <laughs> เบิ่งสภาพโดยรวมๆนะคือที่นานเซาเติบท่านผู้ชม เนาะ ซำนี้หากินเป็นแล้วเนาะซำนี้เนาะน้อยๆนี่เนาะ แม่นบ่ <laughs> เมื่อกี้นี่เห็นเขาเจ้าไปซ่อนลูกฮวกแหละ เก่งเนาะ ปอแต่ละมื้อมากระตกแห้งนี่บ่
บ้านนี้ว่านี่ยังไม่ตกว่าคน
โอ้มื้อนี้ตกแล้ว
ไม่ได้ตกหรอก
เพื่อนได้ลงพัดนะ เพื่อน
พอเท่าเพิ่นอันนั้นบ่
บ้าน ได้มอบหรอก้
โอ
็
แต่ว่าเพิ่น ขึ้นได้ลงได้เนาะ
นะได้
โอ้เพิ่นว่าขออนุญาตถามแน่เพิ่นตาบอดบ่เห็นหุ่งหลายปีแล้วบ่
โอ้แต่ยังน้อย
แต่ยังน้อย
แต่ยังน้อย
เพิ่นนี่เนาะ แต่ยังน้อยเลย
ก็
หมายความว่าเป็นมาตั้งแต่เกิด โอ
มาแต่ก็จะเล็บเป็นหมูตอนว่าจะเป็นนั่งนั่นแหละ
้ ตอนเป็นนั่งนั้น
เออ
พ่อเมื่อกี้นี่เพิ่น ตาบอดท่านผู้ชมเนาะ มาเฮามาขอพักรีเศร้าอยู่นี่ก่อน เนาะ อยู่เฮือนแม่เพิ่นนี่แหละแล้วฝนเศร้าแล้วจังสิเดินทางต่ออีก ตอนนี้หมวกกันน็อกบาตุกเปียกละ อ้าวทางนี้อาบฝนเลย อาบน้ำฝนเลยเนาะคักเนาะ
แล้วคนต้องแรกนอน เอาคุยกันตอนนี้ คือเจ้าสัตว์นี่ แค่แรกนอนอันเล็ก
อันนี้ก็ขั้นบกคว่ำไว้นี่ก็ เปียกเนาะตามเข้าบ่ได้อีก
ทำข้าวไรนิดหน่อยใส่
เนื้อขี้ดินใส่บนนั้น <laughs> หาล้างออกก็น้ำล้าง
น้ำล้างเนื้อไก่
น้ำล้างเลย
น้ำล้างจะทำข้าวไม่ได้นี่ทำเฉย
ไปก่อนขอบใจหลายๆ เดินทางก่อน เฮ้ยไปทางไหนเนอกบาดนี่ ทางนี้แหละ โอ้ ฝนตกเศร้าแล้วท่านผู้ชมไหม ตอนนี้กำลัง เดินทางไปหารถ เฮ้ย วันนี้กำลังจะเดินทางต่อ ไปจุดสุมผาบังท่านผู้ชม ถ้าเราจะไปถ่ายคลิปได้บ่มื้อนี้เนาะบ่ตุกเจออุปสรรคแล้ว ฝนมาแล้วท่านผู้ชมไหม